สนับสนุนโดยแป้ง White Superfresh จาก Maybelline New York เม hey, <in ืองไทยประกันชีวิต b ์บ b e c วพ Plaza เฮ้ยมาถ่ายรูปก้าเร็วๆเซลฟี่เซลฟี่ไม่ต้องเดินพี่เมย์จะถ่ายหมดเหรอ แล้วตอนนี้พี่มาพร้อมกับบททดสอบของมาสเตอร์คลาสในวันนี้นะครับเราได้รับเกียรติจาก2ท่านในวันนี้คนแรกก็คือเป็นช่างภาพกิติมิศัก์ของมาสเตอร์คลาสในวันนี้คือคุณคิดคณะชัยเบนจรงค์ค่ะคุณครับสวัสดีค่ะและคนที่2จะเป็นคนที่จะมาช่วยตัดสินผลงานในวันนี้ก็คือคุณไบรน n Wolf c ซีของ s o i i l w w t t w w o l Thailand and Hong Kong ครับสวัสดีครับค่ะ เาครับเดี๋ยวให้คุณคิดอธิบายว่าบททดสอบในวันนี้จะเป็นยังไงบ้างครับก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับเมื่อกี้ทุกคนได้ทดลองการ f l y i โ g y o g ไปแล้วเราก็จะมาทดสอบโดยการถ่ายรูปทีละคนแล้วก็ให้โพสต์กลางอากาศบนเครื่องเล่น flying y o ของเรานะครับก็คือเท้าเนี่ยห้ามติดพื้นครับประเด็นคือขาต้องลอยจากพื้นด้วยแบบอู้ยอมแพ้น,นยังไม่เริ่ม Okay Mr. Brian, so can you let us know what the prize is? So the winner of this week's masterclass will be will become the face of an international campaign for Sierra Sports System in 2015. Wow Okay, I'm not sure if you gonna to the คิดว่าพยายามจะทํำยังไงก็ได้อะให้เราแบบว่ามีภาพได้มากที่สุดโอเคพร้อมครับระวังหน้าอย่าเก่งนะครับเบลระวังไหลนะคะช้าช uh uh ้าช้าช้าค่อย่อยค่อยช้าๆมีเวลาเออเบลกล้าขึ้นไปยืนนะ คือพี่ไม่ทแบบมันน่าก,กลัวแค,ค่ขึ้นไปนั่งก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วมันน่าก,กลัวแต่เบลก็แบบพยายามดึงเตัวให้ลุกขึ้นยืนแล้วก็ทําท่าออกมาได้สวยค่ะอ่์ดีครั้งไว้ก่อนครับจิกเท้าหน,นาอ่อยจิกเท้าอันนี้ก็คอหมดเวลาแล้วครับน้องเบลครับ เบลก็ดูแบบธรรมะธรแมงอะแต่หน้าเขาอะจะดูหน้าเกรงไปซะเยอะเหมือนพยายามยืดตัวขึ้ไหมครับเมเมยวันนี้น่าเป็นห่วงมากเลยเพราะว่าดูดูแบบดูเหมือนบิ๊กเบิร์ดอะ แขนยาวขายาวดูไม่จอแต่หน้าตรงนี้สวยมากเลย really <nice> ลงตัวแล<ะ>้วห <extension S 2> น้าไฮแฟชั่นนะหมดเวลาแล้วครับน้องเมย์ครับ Very strong star. ระวังไหลนะลูกคอด้วยรู้สึกยังไงบ้างกับการโพสของครสาหนูคิดว่าเป็นอะไรที่สตรองแล้วก็จิตนาการเขาดีมากอันนี้สวย Yeah, very nice เวลาครับคศึกษาครับผ่านไปแล้ว3คนแล้วนะครับคนต่อมา เปลี่ยนหนูอยากใช้2อันอันนี้ขอสักสี่้ารูปแล้วก็เปลี่ยนแบบอันนี้เลยหนูถนัดอันนูน้นแต่อันนี้เขาบอกว่ามันถ่ายรูปสวยสามนาทีของฉันทำอะไรก็ได้ถูกหมเ้ย Very nice เปลี่ยนค่ะ <laughs> ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นเรลอยู่หนึ่งเนึงาทีนะครับนายสหมดเวลาแล้วครับหมดเวลาหมดเวลาแล้วคือแบบพอเห็นเพื่อนแบบ มิลาก็แบบฉีกขาได้คริสาก็แบบแข็งแรงมากคือหนูรู้เลยว่าแบบโจทย์นี้หนูแบบหนูดอบมากอะถ้าเพื่อนหล่นก็รับเพื่อนด้วยนะคิดยังไง,งหนูห้อยหัวไม่ได้คิดอะไรคิดว่าตายไปเลยไหนๆก็สุดแล้วก็ลงไปเลยที่อยู่นานนี่ไม่ใช่เพราะอะไรนะมันขึ้นไมนะ่ได้ อบอกกลัวไงอะไรเนี่ยระวัง8เลนะือก้าว it's to give it a high fashion yeah look and feel <Yeah. S 1> สุดสุดสายบิดหน้ากลับมานิดนึงครับดูได <Beautiful. S 2> ้ไหมเฮ้ยยัง <c oughs> <c oughs> กลัวกังวลแบบตัวสั่นแล้วกลัวจะยกตัวเองไม่ขึ้นขาอย่าลืมเหยียดขาลอมาหน <Should ers S 1> ่ยเหยียดขาเยาวๆลงเท้ <and S 1> าเทนเนียถ่าน้อยกระโดดแล้วก็มันเป็นแบบนี้ <c oughs> หมดเวลาครับตอนซ้อมมาคือซ้อมไปแล้วว่าแบบเห็นตัวเองว่าเออไหลลงแต่พอทําจริงไหลมันอยู่เงี้ยมันแบบมันกังวลแล้วมันตื่นเต้นนิดนึงอืมก็เลยทําตัวไม่ถูกแม่นางเอ้ยจะเก่งอะไรซะทุกด้านมีน่าสวยมาก วันนี้ซาบีนาก็ทำได้ดีนะคะลูกเขาเนี่ยจะมีความสตรองแล้วจะมีความซอฟตด้วยพอขึ้นปุ๊บลงตัวซาบีนาเป็นคนเดียวที่ทำท่ากระโดดแล้วก็ไหลเนี่ยดูไม่เกรงขาข้าวนี้ไม่ดีสวยหมดเวลาแล้วครับ เด็กๆทำได้ดีมากวันนี้ก็เห็นความพยายามของทุกคนนะคะเพราะรูปก็ออกมาสวยครับน้องๆตอนนี้มีผลตัดสินแล้วนะครับแล้วก็ก่อนอื่นคือต้องบอกว่าเมื่อกี้พี่ก็ลากคุณเล็กกลัาใหมรอบนึงมเพราะว่าเห็นคุณเล็กแอบลุ้นอยู่ลุ้นแบบเฮ้ยจะตกจากเชือกไหมเนี่ยจะได้ไหมเพราะคือแบบเวลาก็จํากัดทุกคนเก่งแล้วก็ กล้าแล้วก็พยายามเต็มที่อะค่ะก็คือขอชมทุกๆคนเพราะเห็นเหมือนกันบางลูกแบบอาจจะมีความกลัวอยู่บ้างแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยออกมาได้ดีมากเลยค่ะก็ถือว่าทุกคนสอบผ่านนะครับเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยทุกคนมีภาพที่ดีหนึ่งภาพอย่างน้อยนะครับ I think in general you all did a really good job um, some really strong photographs um, I I just been aware of your whole body and your face and your extensions when your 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 posing it's we're looking for everything in one photo, so it's it's difficult. And make sure you breathe through the shoots. And. คุณคิดครับมีผลตัดสินแล้วใช่ไหมครับครับก็ผู้ชนะนะครับภาพก็จะปรากฏอยู่บนจอนั้นนะครับผู้ชนะในวันนี้ทําผลงานได้ดีที่สุดคือ าพี่หญิงค้าใวันนี้หนูชมแมสคาช์ค่ะเย <Yeah. laughs> <Okay. S 1> ่ภาพแรกเนี่ยตายเนี่ยถือว่าทุกอย่างลงตัวมากครับโพสแล้วก็หน้าก็คงหน้าได้สวยนะครับแล้วก็ดูดูสปอร์ตดอ,อกสปอร์ตส่วนของซาบรีน่านะครับก็โพสสวยแล้วก็จะดูจะดูไฮแฟชั่นมากกว่าของสายของจายจะดูออกสปอร์ตมากกว่านะครับทั้งสองสาววันนี้ จะเป็น s y e r i a Sport Systems International Campaign 2015 The Face Cup จะบอกว่าไซาแต่ก็ชอบของซาบีนาจะบอกว่าชอบซาบีนาแต่ก็ชอบของไซเหมือนกันนะสองคนนี้แบบมันถูกต้งแล้วแหละวันนี้น้องๆทุกคนต้องลอยถึงร้อยเมตรไม่ใช่การถ่ายแบบธรรมดาแต่เป็นการท่ายแบบ บนสลิงสลิงมันจะจํากัดแข็งแรงซูเปอร์แมนก็จะมีพวกอะไรอย่างนี้ขาไขว้เราเป็นไม้แขวนเสื้อเราก็มีหน้าที่ที่จะทําให้ดีที่สุด